านทำ20ขอให้รวยเป็นแสน ขอให้เจริญเจริญ ทุกคนนะครับ ร่วมต่อยอดกฐินกัน มีไหม ขอเรียนเชิญครับ ร่วมต่อยอดกฐินกัน เอาใส่ เนี่ยผืนใหญ่อยู่ข้างบนนี่ อะไร นั่น
คู่นี้เพิ่นจอง ครับคู่นี้จองแล้ว ได้อันเดียว คู่นี้จอง ตรงคู่นี้จองนะ
สองอันนี้สองที่ต้นเสาหน้าพระประธานนี่เขาจองแล้วนะครับ จองแล้วจองมา
ทางเจ้าภาพ
ธงเท่าไรเนี่ย
ทางเจ้าภาพโยมอิทธิชัยคุณมาลีคุณกรกฎ
ฮะ จองแล้วเหรอ พัน
อุมาพรร่วมต่อยอด 25,000 บาทสา
เหรอ
ธุ
จองไว้สองธง1,000ถ้าคนก็ไม่ให้ 2,000 น่ะให้เขาไหม ได้ ยังเหลืออีกสองธง ก็มีแล้ว เอาแล้วเหลือสองอันนู่นสองอันนู่น เขาจองไว้1,000เอาไม่เขาเลยเอาไม่เขาเลย เอาไม่เขาเลย นี่ทางนี้ทางนี้ไม่ใช่เหรอ นี่ทางนี้เนี่ยเขาจองไว้สองอันเนี่ยอันนี้นี่คนเนี้ย
อ่า
นี่เขาจองไว้ก่อน อันนี้เขาจองไว้ก่อน อันนู้นก็ไปเอาให้เขานู่นนี่ อันนี้อันนี้นี่อัน อ้าวเขานี่เขาจองไว้แล้ว ไม่ได้เขาจอง งั้นเอานู่นมาอีกอันเอานู่นมาอีกอันเลย
อ๋อบาดนี้ มุนได้ป่วยเลยบาดนี้ <laughs> เอารอบนี้ได้ไปเดี๋ยวนะ ไม่ได้สาย อ่า
ถอนให้เขา500นู่นไอ้จ่ายตรงนี้ อ๋อ แหมขายดีจริงๆ
อ่า
เหลืออีกอันหนึ่งเลยน่ะยังไม่มีคนจอง สงสัยจะแพงอ่ะอันนั้นแพงหน่อย งั้นก็ถิงข้าวหน้าเดี๋ยวให้พระอาจารย์ทำไว้เยอะๆหน่อย
อ้าวรวยรวย สวยสวยงามงามร่ำร่ำรวยรวย ได้ไปแล้วเกิด
อ้าวลบหน่อย เอาไอ้ทิศ
เอาให้ทั่วถึงกันเด้อให้ทั่วถึงก
เนี่ยถือขันเงินเนี่ยัเอาเงินวางให้คนเขานับ
น
วางนับไปเรื่อยแล้วก็ถือขันไปทางนู้นเลย จะได้เร็ว เอาคนนับก็นับไป
ยอดไม่ได้สามได้
นับให้ได้50,000นะไม่ถึงก็โดนปรับนะ
ฮัลโหล เอานั่นใกล้หมดแล้วเอาธงคนละนิด คนละอันสองอัน อืม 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 ได้ยักษาอะไรกันได้กันได้ ได้หรือยังยอดต่อยอดอ่ะ ยอดมาหรือยัง
กำลังนับครับ
นับ
อ้าวธงเล็กยังไม่หมดเหลือกี่ผืนเหลือกี่ผืน ธงเล็กเหลือกี่ผืน
อืม
ธงเล็กเหลือกี่ผืนอ้าว ผืนละ100 บาทธงเล็ก100 บาทเอา99ไม่ทอน99ไม่ทอน เอาเหลืออยู่ประมาณสัก10 ใบ10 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 ใบสุดท้ายมั้ง
อืม
โอ้10 ใบคือหลายกำเลยกำละ10 3 กำกับ30นี่
อืม
เชิญครับ เหลือกี่ผืนเนี่ย
ธงเล็กเหลือกี่ผืนธงเล็ก โยมกุ้งโยมกุ้งเอาธงเล็กมานี่เอาธงเล็กมายืนข้างหน้านี่ใครจะเอายกมือใครจะเอายกมือธงเล็กธงเล็กร่วมต่อยอด100 บาท ลดให้เหลือ99 บาทตอนนี้ลดให้เหลือ99 บาทอ้าว99 บาท ภายใน5 นาทีนี้99 บาทผืนละ99 บาทอ้าว
เดี๋ยวพระอาจารย์ก็บอกใครเอาเหมา10 ผืนแถมให้ผืนอีกอ่ะ ได้ไหมพระอาจารย์
เฉพาะ 5 นาที5 นาทีแรกนี้99 บาทจาก100 บาท
ตอนนี้100เหลือ99แล้ว เดี๋ยวใครได้10 ผืนก็แถมผืนนี่
ธงใหญ่ธงใหญ่เหลือกี่ผืนธงใหญ่เหลือ หมดแล้วธงใหญ่หมดแล้วเนาะธงใหญ่หมดแล้วเหลือธงเล็ก มา เอาธงเล็กธงเล็กใครยังไม่ได้ธงเล็กยกมือขึ้น ใครยังไม่ได้ธงเล็กยกมือขึ้น ต่อไปจะลดให้จะลดให้ ใครยกมือขึ้นจะลดให้ ใครได้ไปนี่ร่ำรวยร่ำรวย อ้าวคุณยาย แต่ต่อยอดอ้าวต่อยอดคุณยายต่อยอดสาธุสาธุ ยายต่อยอด เอา 1,000 ต่อคุณยายต่อยอด 1,000 บาทเอาไปอีกเอาไปโหลด10 พื้นนั่น ไปเลยไปเลยไปแจกลูกแจกหลานคุณยายแจกลูกแจกหลาน อ๋อต่อยอดเอาไปแล้ว ครบหรือยังครบหรือยัง เก็บไปใส่งานปีหน้า หมดแล้วเนาะหมดยังหมดยัง คนไหน คนไหน อ๋อ อ๋อต่อยอด 10,000 บาทใช่ไหม เอาให้โยมเข้าไปอีก10 อัน10 ผืน10 ผืน เอาแค่สองเอาแค่2 ผืนเอาสาธุสาธุ
อ่า
ต่อไปถ้าเกิดใครจะต่อยอด ก็มาตามหลังเด้อจะ
อ้าวอีกผืนใหญ่อีกผืนหนึ่ง ใครจะเอาผืนใหญ่ยังมีผืนเลย
ผืนใหญ่เหลือ1 ผืนผืนใหญ่เหลือ1 ผืนผืนสุดท้ายใครจะเอาเดินมาเดินมาเดินมา อันนี้เอาไว้ อันนี้หลังจากที่ หลวงปู่ท่านให้พรแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อยอดทีหลัง ต่อยอดเมื่อกี้ได้เท่าไหร่นับยอดด้วยเด้อนับยอดทีนี้
อืม
กำลังนับครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียว
อ่า
วันนี้ก็
อ่า
เสมียนนักการบัญชีมาจากธนาคารโลกก็ นับช้าหน่อย
อ่า เออให้ปู่เมตตาให้หลวงปู่เมตตาให้ หลวงปู่เมตตาให้ลูกให้หลาน ไปบูชา
เท่าไหร่ เท่าไหร่สิ รวมทั้งหมดเมื่อกี้เลย
อ่า
ต่อยอกฐินเดี๋ยวนะ ไหนรวมไม่รวมรวมอันนี้ ไหน อันเก่าด้วย
อืม
11,000นะ11,640เลย2 3 2 5 6 7 6 2 6 7 6 3 6 3 2นะ
ฮะ
2 6 7 6 3 2 2 7 1 1 6 กับ 1 16,000 นี่มัน 250,000 จะไป 6,000 2 5 6 9 9 2ใช่ไหม บวกก็อีก 1 4 อ่ะ อ้าว นี่เป็นไรหมื่นเท่าไหร่เนี่ย 14,000เราได้ยินว่า 11,000 14,000อะไร 44,000เท่าไหร่ 640อะไรยอดต่อยอด 4,900 4,900อ่ะ เอ็มกี่รวมมันนี่ ลองรวมไหม2 3 9 2 18 19 17 17 10เฮ้ยนี่มันต้องตี แผน ใจทั้งหมดเท่าไหร่รวมแล้วนู่นนะ
เมื่อกี้อะไรครับ อันเมื่อกี้อะไร
4,900
4,900นะครับ
4,900
ทั้งหมด2,000 เอ้ย 276,532
532
ทั้งหมดนะครับ
ทั้งหมด
ได้เท่าไรจะถึง 300,000 ไหมเนี่ย
เอาละครับ ต่อยอดแล้วเนี่ย
ได้กี่หมื่นแล้ว
รวมทั้งหมด 200,000
รวมกันเลยยัง รวมได้เท่าไรนี่
เอามาไปอีก500พระอาจารย์ ไปอีก500
บวกอีก500บวกไปให้
อันนี้ปากกา
ได้เท่าไหร่20,000บ่เนี่ย200,000เท่าไหร่ นี่ร่วม20,000ไป ร่วมซะ
32 บาท 032
รวม ตัวนี้รวม25,000ยัง
รวมยอดมาปลาอาจารย์มาปลาด้วยรวมยอดที่หลังนี่ด้วย
อ่ะ
รวมยอดทุกอย่างหมดเลย รวมยอดทั้งหมดเลย
เช็คแล้ว สามแล้วบ่ โอ้ เอาละ รวมยอดโอ้ฟัง ยอดเด้อ หลวงปู่แกแบบ